มาเลยคิรัน เอ้า พัฒนาร่างเป็นโอทาจิแล้วเหรอ มา เออร์ลี่ไลเซนกาโร่โอ้โห ชื่อโคตรเท่ เอานี่แล้วกันนะ กัดขย่อมมัน เฮ้ย62แล้วเหรอ เดี๋ยวดิใจเย็น อุ๊ย เขาไวกว่าเขา62เนี่ย Sucker Punch นี่ติดครีด้วย เป็นไง เย้ โมคาสรุเวล19แล้ว กงล้อเพลิง เรียนก็ได้ ไม่มีท่าไฟ มีแต่ท่าประกายไฟ มันไม่แรง โมคาสรุนี่ถือว่าโชคดีนะเนี่ย ได้เรียนรู้จากฮิริวด้วยอ่ะ ไม่ค่อยมีโปเกมอนไฟตรงไหนได้เรียนรู้จากฮิริวแล้วเนี่ย ทรอย มา ใช้งานบ้าง เจ้าทรอยที่ อยู่ๆก็มาเดินอยู่ข้างหลังตอน หาใช้หนี้ตอนนั้น ในที่สุดก็ได้เดินทางมาสู้ด้วยกันแล้ว ไปเฮฟวี่สลัมทรอย เราหนักกว่าเยอะยันมา ยันมามัน ตัวกระปิดหนึ่ง stamina ยอดเยี่ยมทรอย Heavy Slam เวล60แล้วเฮ้ยเดี๋ยว เล่นโปเกมอนน้ำเลยเหรอ โอ้โหเนียโรโซ ยิงน้ำใส่เราแน่เลย งั้นเรานี่ดีกว่า มา กาโร่ ทรอยไม่น่ายืนไหวถึงจะ stamina ไป2ครั้งแต่ ถ้ายิงน้ำเป็นเวทมาน่าจะไม่รอด อ๋อล้างสถานะโอเค มันถือว่าหายกัน <laughs> เอานี่ไปกัดขย่อม อุ้ย liquidation เอ้า โอ้โหติดครีกาโร่ <laughs> liquidation ติดครี คาติชู คาทิชู ไม่มีท่าตีอ่ะ อันนี้มันตีไม่เข้าอ่ะ เบลลี่ดำอุ้ยเดี๋ยว ไม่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  ไม่นะ เบลลี่ดำไม่ได้ โอ้ยแม่งเรียนเบลลี่ดำด้วย เทคดาว ไม่รอดดิ6ระดับ โอ้ยคีรัน พูดจริงๆนะคีรัน นายทำให้เราต้องใช้ฮีดิวถึง2ครั้งที่ battle กันเนี่ย นายเก่งมากเลยนะ เบลลี่ดำด้วยถ้างั้นนี่ Thunder Punch กาโร่ก็โดนติดคริ คาทิชูก็โดนเบลลี่ดำโอ้โห คิดอะไรเนี่ยมันเอาเรื่องว่ะ กาโร่เราต้องเจอกับโปเกมอนน้ำด้วยเนาะไม่ใช่สิต้องบอกว่าทีมเราแพ้น้ำเพราะฉะนั้น ให้กาโร่เรียนท่า สายฟ้าไว้สักท่าดีกว่า ไหม อ๋อ เป็นโรงเรียนที่เรียนเกี่ยวกับ การ battle โดยตรงเลยเหรอ โรงเรียนบลูเบอรี่ น่าสนใจฮะ อ๋อโอ โหถ้ำมันแคบมากแน่เลย เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ มีแต่รอยเหมือนคนก่อกองไฟ พระอาทิตย์จะตกแล้วเหรอ พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วแล้วก็ อ๋อวันนี้คือวันแรก ของเทศกาลหน้ากาก ที่ภูเขาฮิตาคามิ อยากไปอยากไป ไปด้วยกันเถอะ ใช่ <laughs> โรตอมเรามีแมปนะ นี่ นายไม่มีโรตอมโฟนเหรอ กลับไปที่คีรันเฮาส์ เราต้องมาที่คีรันเฮาส์ตรงนี้ อ๋อที่นี่ใช้โยโนสุกุในการ New TM here TM ใหม่เหรอ อ๋อ มีฟิลเตอร์ใหม่ด้วย อ๋อ เป็นแบบนี้เลย โอเค งั้นขอท่า Thunder Fang หนึ่งท่าครับ มาเลยครับ <laughs> กาโร่เรียน Thunder Fang ไปเลยเราแพ้น้ำกันเยอะมาก แล้วก็มีท่าใหม่อีกปะ น่าจะมีท่า นี่ไหม นี่ไง Solar Blade Solar Blade กับ Ghastly Guide โอ้ โอ้ Ghastly Guide งั้นหรือ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกัน เรายังไม่ได้ฮิวเลยเนี่ย ขอฮิวก่อน เรียบร้อย แต่จริงๆนะ ยังไงก็ยังอยากได้ อาโบอ่ะ คีรันเฮาส์อยู่ตรงไหนนะ บ้านของคีรัน ถึงแล้ว โอ้ นั่นใครอ่ะ คุณปู่ ทำไม เดินด้วยกันมาขนาดนี้เรายังไม่ใช่เพื่อนกันอีกเหรอ เฮ้ย คีรันเราขอเข้าไปดูในกระท่อมโรงเก็บของอันนั้นได้ไหม เราสงสัยว่ามันจะมีบางอย่างที่เราอยากเห็น พระอาทิตย์ตกแล้ว เทศกาลหน้ากากใช่ครับ เทศกาลหน้ากากผมอยากไปเทศกาลหน้ากาก เอ๊ะ แต่งตัวอะไร <laughs> อย่าจับผมไปแต่งตัว <laughs> โดนเรียบร้อย อ๋อ <laughs> ยูกาตะ <laughs> ทรงผมไม่ได้เลย ไม่เอาทรงผมนี้ ไม่เอาทรงผมนี้ <laughs> อย่ามาหัวเราะ อะไรเนี่ย ทิวสไตล์การ์ด อ๋อ แต่ผมชุดผมโอเคนะ แต่ผมขอเปลี่ยนทรงผมกลับได้ไหม เอาทำไม <laughs> ทำไมอย่ามองนักสิเราขอเปลี่ยนทรงผมก่อน <laughs> ไม่ได้เลยทรงนี้ ไม่ได้กลับปะ อยากได้เสื้อสีขาวแบบคีราน่า มียูกาตะสีขาวให้ผมไหมครับ แต่ก่อนอื่นเอาทรงผมเปลี่ยนทรงผมก็ได้ไหม <laughs> อ๋อเปลี่ยนทรงผมก่อนดีกว่า อ๋อมีทรงผมใหม่เต็มเลย แต่ว่า <laughs> ทรงเดิมเรานี่แหละต้องบินกลับมาตัดผมที่พาวเดียเนี่ยนะ กลับไปตัดผมมาเรียบร้อยแล้ว ไหนมีอะไร เราก็สงสัยเหมือนกันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย มันต้องมีใช่ไหม <laughs> เราขอเปิดดูได้ไหม เราอยากรู้ว่ามันมีอะไร เรากำลังหาโปเกมอนบางตัวที่มันอาจจะอยู่ในนี้อ่ะ <coughs> จริงเหรอ Battle อีกแล้วเหรอ <laughs> พวกเธอสองพี่น้องนี่มันชอบ battle จริงๆนะ สมแล้วที่เรียนอยู่ Blueberry Academy ชอบตาคามายจังเลย เฮ้ยมอไปโกะ อ๋อ โอ้แล้วเหลืองๆเหมือนกัน งั้นนี่เลยมอไปโกะ เพล็อก อุ้ยโดนออร่าเวล สายฟ้า โอ้โห speed up ด้วยโอ้โห เปลี่ยนโหมด อ๋อทรอย ขอพึ่งนายหน่อยทรอย ไม่ได้จะชุบกาโร่เราจะชุบกาโร่กลับมาเพราะฉะนั้นทรอยยืนไปก่อนนะนี่ชุบกาโร่ก่อน อีกฝั่งเขาเวลเยอะกว่าเรามากเลยอะออร่าเวลอันนี้เป็นความมืด ไม่เจ็บ stamina ทำงานปะ stamina ทำงานด้วย มา Earthquake Seed Bomb เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อดีนะไม่เจ็บมาก stamina ทำงานอีก กินเบอร์รี่ด้วย ไป Earthquake ไม่ร่วง นี่จะเหลืออีกหน่อย เฮ้ยอะไรอะติดแซดเหรอ มันติดโฟกัสแซด โคตรขี้โกง เอาหิวอีกแล้วมอไปโกะ ขอมืด งั้นนี่ไป double kick โอ้นี่เรา stamina 3ครั้งแล้วปะ ตอนนี้ถ้าอีกฝั่งเป็นกายภาพทรอยเรายืนได้สบาย อ๋อ level up กันหมดเลย ตัวอะไรอ่ะ ลืมชื่ออันนี้ ไม่รู้ อ๋อ โอ้ยเป็นพืชอ่ะ เติมเลือดก่อนแล้วกันนะ Sticky Web ลด speed ของโปเกมอนที่ลงมา set up ทำไมอ่ะ งั้นนี่แล้วกัน Heavy Slam Energy Ball อุ๊ย เวท โอ้ยเจ็บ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  stamina ทำงานเนี่ย ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อีกที่ Energy Ball โอ้ย stamina ทำงานสุดแล้วมั้งเนี่ย ทรอยแข็งแกร่ง เยี่ยงม้ากรุงทรอยจริงๆ กาโล level up แล้วด้วยซีนิชาซีนิชา ร่างพัฒนา มันเป็นผีพืชให้เราเปลี่ยน เรายอมเปลี่ยนทรอยออก มา กาโล ซีนิชาร่างพัฒนาของ โพชไกใช่ไหม นี่ไง โอ้ ถ้วยชา โดน Sticky Web ด้วย ลด speed มาถ้างั้น โอ้โห64 <laughs> Sucker Punch แม่งเลย ครึ่งหลอด มัทฉะกอชชาเดี๋ยว ถ้าอะไร เอือโอ้โหล่วงอีกแล้ว กาโล โอ้โห เฮ้ย ประมาทไม่ได้แล้วอ่ะ เวลมันสูงมาก เวล64กันเลยอ่ะ ถ้างั้นมาฮิเร็ว ต้องให้นายช่วยแล้วล่ะ <laughs> ฮิริวบอกให้สู้แต่แรกซะก็จัดการไปหมดทีมแล้วเนี่ย โอ้โห มีเบอร์รี่กันไฟด้วย แต่ก็ไม่รอดครับฮิริวผม <laughs> ฮิริวผมนี่แชมป์3ภูมิภาคแล้วนะ ไม่3ดิ 4 5ภูมิภาคแล้วเนี่ย เอาไปลุยมากี่ที่ก็ไม่รู้เนี่ยนี่มัน S ของผมนะครับ โมคาสรุ27 อ๋อ นี่มัน กราเอนา โปเจน่าของเธอพัฒนาร่างแล้วเหรอ ของเราก็เพิ่งเวลอัพเมื่อกี้ น่าจะพัฒนาแล้ว Intimidate ไม่เป็นไร เรายิงเวทได้ กายภาพเราโดนลด เรายิงเวทแทนแล้วกันนะ ฮ่า คามายมันเก่งนะเนี่ย มัชฉะกอชาไอ้ท่าเมื่อกี้ ท่าพืชปะ ตีแล้วดูดเลือดด้วยอ่ะ กาโร่อีโว เปลี่ยนร่างเป็นกาเอน่า นี่กาโร่สีทอง ม้าป่าทองคำ หวังว่าจะไม่โดนวันที่ KO บ่อยๆแล้วนะ เรียนสนาว ไม่ เราเป็นสายกายภาพ สู้จบสักที